ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนรักอิสระ สำหรับวันนี้ก็ตามที่ตกลงกันไว้ครับ ก็จะมาอัปเดต เกี่ยวกับหมูแคระแกรนที่ผมเคยลงคลิปไว้แล้วว่า จะจับอาทิตย์นี้ ก็เป็นต้นเดือนของกรกฎานะครับ ซึ่งสภาวะราคาหมู พระนี้ก็ ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับ ในวันนี้วันที่ผมทำคลิปก็เป็นวันที่2กรกฎาคม ตอนเช้าหลังจากจับ หมูเสร็จ ก็เป็นหมูชุดที่8ตัว เป็นหมูชุดแรกของหมูแม่สาว ซึ่งที่หลายๆท่านอาจจะมีความเข้าใจว่า ลูกหมูชุดแรกไม่ควรที่จะเลี้ยงไม่โต ก็ลองมาฟังดูนะครับว่าจะโตไม่โต จริงๆแล้วก็เป็นแค่ความเชื่อ หมูถ้าเรามีอาหารให้มันกินยังไงมันก็โตนะครับ ดูแลรักษาตอนต้น ให้ความอบอุ่น อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วย สายพันธุ์เราดียังไงมันก็โตครับ ก็คงจะหายข้องใจเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ถามมา ว่าหมูชุดแรกเลี้ยงได้ไม่ได้ ก็เป็นรุ่นน้องของพวกรุ่นพี่ของพวกนี้แหละครับ พี่ได้จับน้องก็คลอดพอดีคลอดได้2 วัน เพราะว่า หลังจากหย่านม ก็รู้สึกว่าหย่านม ก็ทับเลย พูดง่ายก็คือผสมตั้งแต่อยู่บนกรง พวกนี้ผสมแต่อยู่บนกรงก่อนที่จะเอาพี่เขาลงมา รุ่นที่ขาย8ตัวเนี่ย พอดีน้องคลอดได้2 วันก็ครบกำหนดจับ ระยะขุน4 เดือน นะครับ4 เดือนนิดๆ ก็เป็นหมูที่ ดูแล้ว ก็โตไม่เท่าที่ควร นะครับก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละ เวลาที่คลอดออกมาใหม่ๆก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจรักษาไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแล ก็เลยมีปัญหา แต่ก็ได้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่105 กิโลนะครับ น้ำหนักเฉลี่ย105 กิโล บริโภคอาหารไปก็8 กระสอบ 8 กระสอบครึ่ง แต่ถ้าเป็นชุดไหนที่เขาเจริญเติบโตได้ดีนี้8 กระสอบครึ่งนี่ก็จะอยู่ประมาณ105 อัพก็พอๆกันนั่นแหละครับ105 อัพไม่เกิน110ครับ นี่ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่เราดูแลเบื้องต้นไม่ดี ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับท่านใดอยากให้หมู เจริญเติบโตได้ดีน้ำหนักเฉลี่ยดีก็ต้องให้กินอาหารเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้อาหารลดต้นทุน เราก็ต้องขยายเวลาออกไปอีกในการขุน เพราะว่าอาหารลดต้นทุนนั้นมันก็จะทำให้หมูเราเจริญเติบโตช้าลงไป แต่ถ้าให้ตอนที่หมูอายุได้70วันหลังจาก หย่านมแล้ว ก็จะโตเป็นปกติ นะครับแต่ก็จะช้าหน่อย คือหมู หลังจากหย่านมได้ ประมาณ 30-40 วันเนี่ยช่วงนี้แหละครับที่เขาจะแตกเนื้อ สร้างโครงช่วงนี้เราจะต้องให้อาหารอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอาหารลดต้นทุน ถ้าเขาโตขึ้นมาหน่อยหลังจาก70 เดือน70 วันหลังจากหย่านมแล้วเราก็สามารถที่จะอัด อาหารลดต้นทุนได้ไม่ว่าจะใช้รำมาผสม หรือส่วนต่างๆมาผสม แล้วก็มัน ตักมันเทให้ ครับให้เขากินได้อิ่ม ยังไงก็โต ซึ่งจริงๆแล้วการเลี้ยงหมูนะครับถ้าเราขาดการเอาใจใส่ ขาดหลักสุขาภิบาลที่ดี ถึงแม้ว่าเราจะมีหมูสายพันธุ์ดี แต่การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีตามนะครับ มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการแล้วก็คุณภาพของอาหาร ซึ่งอาหารแต่ละยี่ห้อ แต่ละเกรด ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็โปรตีน จะไม่เท่ากันหรือว่ากันแต่จะกันนะครับแล้วก็ มีความ ที่ทำให้หมูนึกอยากจะกิน หรือว่ากินดี ซึ่งมันก็เป็นบางยี่ห้อนะครับ ถ้าบางยี่ห้อในหมูไม่ค่อยกินเลยนะครับก็ ถ้าเจอยี่ห้อไหนที่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อมาให้นะครับ ถึงจะลดต้นทุนยังไงถึงจะราคาถูกยังไง หมูท่านก็ไม่โต จะเป็นหมูแคระแกรนไปเลย อย่างเช่นชุดนี้ก็เป็นหมูแคระแกรนแต่ไม่แคระแกรนเพราะอาหารแคระแกรนเพราะการดูแลรักษา ช่วงแรกๆ หรือช่วงที่ติดงาน ส่วนสนนราคาตอนนี้ บางท่านบอกว่ามันถูก มากๆ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับราคาอยู่ประมาณนี้ก็ยังพออยู่ได้นะครับสำหรับเกษตรกรจะให้ได้กำไรเยอะๆเหมือนช่วงที่ราคา90ราคา100มันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ใช้อย่างเดียว ช่วงนี้วัตถุดิบ ก็แพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาหารแม้แต่รำ ทุกวันนี้รำก็ยังแพง เกษตรกรอย่างเราๆก็ต้องทำใจนะครับ เจ้าตัวเล็กเนี่ยทำไมไม่นอนกินกับเพื่อนนะ เราก็ต้องทำใจครับการเลี้ยงหมู ซึ่งมันก็เป็นอาชีพ ของเกษตรกรอย่างเราๆท่านๆนะครับ แต่เราเลี้ยงเยอะบริหารจัดการดีให้มีหมูขายทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ เท่ากับเรามีเงินเดือนนี่แหละครับกำไร เลี้ยงมากก็ได้มากเลี้ยงน้อยก็ได้น้อยช่วงนี้ยังไม่ขาดทุนหรอกครับ ถ้าเราผลิตลูกเองนะครับ พูดถึงว่าถ้าเราผลิตลูกเอง ถ้าเราไปซื้อลูกหมูมามันก็อาจจะได้กำไรน้อยลง ก็แล้วแต่ท่านจะนำไปพินิจพิจารณานะครับว่าเห็นสมควรจะทำอย่างไรในการเลี้ยงหมู ระหว่างซื้อลูกหมูมาขุน กับผลิตลูกหมูเองซึ่งผมว่าการผลิตลูกหมูเองนั้นมัน เป็นอะไรที่เรา จะมีหมูไม่ขาด อยู่ในคอกในเล้านะครับ ก็นำไปพินิจพิจารณากันดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอประมาณ ส่วนสาระดีๆเราค่อยมาฟังกันในคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดมาคุยกันอัปเดต เรื่องราคาหมูแล้วก็ เอาหมูที่แค่แกรน มาลงให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้ฟัง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนรักอิสระ เพื่อที่จะได้ทำคลิปในโอกาสต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ